ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้สิพามาเปลี่ยนหลอดไฟหน้าเลยครับนี่ครับ ตัวนี้แหละครับ หลอดตัวนี้แหละครับ มันขาด บาดนี้มันใส่บ่ได้ ครับให้ถอดเบ้าดากกันน้ำออกเลยครับเนี่ยครับ เบ้าดากกันน้ำเดี๋ยวสิถอดออกเลยครับ พี่น้องบ่มีคนถือกล้องครับ นี่ครับถอดสายออกก่อนด้วยครับ แล้วก็ถอดเบ้าออก เบ้ากันน้ำนี่ครับ มันจะเป็นครัวจังซี่ แล้วก็มันจะมีสปริงนะครับให้หนีบนี่ครับหนีบมันก็สีเด้งขึ้นจังซี่ครับ เด้งขึ้นปั๊บดึงหลอดออกเห็นบ่ครับนี่ครับใส่มันขาดเห็นบ่ครับ ครับใส่มันขาดอยู่ข้างในนี่ ใส่มันขาดนี่เห็นครับ โอเคเอาหลอดใหม่ครับบัดนี้เอาหลอดใหม่ออกมานี่ครับ มันจะมีขาอย่างสีเลยครับสามขานี่ใส่ตรงขามันครับ ที่เหลือก็เรียบร้อยบาดนี้ แง่เข้าไปเลยครับ แง่เข้าไปมันจะมีแง่งสามแง่งบังคับใส่เลยเลยครับ ใส่เข้าไปเสียงดังนะครับจังหน่อยครับเขาตักงานกันอยู่ <laughs> ครับเนี่ยครับ ใส่เข้าไปสิครับ แล้วก็ล็อกครับพี่น้องล็อกนี่ครับบีบล็อกไว้ครับ ครับผม ให้เราเบ้าอยู่ใส่โอ้ย แล้วก็งัดเขาไปขึ้นครับพี่น้อง งัดเบากันน้ำเขาไปขึ้น อย่าให้น้ำมันเข่า ครับผม นี่ครับ เป็นเบาสินะครับ แล้วก็เสียบสายเข้าไปครับนี่ครับสาย สายที่เป็นสามขวงสิครับบวกลบสายดิน ครับเรียบร้อย เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามันสิแจ้งบ่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันแจ้งบ่ เป็นไดพี่น้องแจ้งบ่แจ้งบ่บาดนี้แจ้งบ่นั่นไฟสีส้มๆครับที่เปลี่ยนบางนึงนะครับ อันนี้ไฟตัดหมอก ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเลยครับที่เข้ามาเบิ่งกันนะครับขอบคุณครับ